ช้เวลาอย่างมากที่สุด และให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะมันก็เลยการเซตตารางออกมาเมื่อกี้ผมว่ามันโอเคมากเลยครับคุณวิเชียรครับ แล้วคุณวิเชียรให้ผมเสริมตรงไหนบ้างไหมเอ่ย
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่เต้เพิ่มเติมเลยครับ ครับเดี๋ยวสรุปทีเดียวครับ
โอเคค่ะพี่เต้กำลังปรับทัศนคติ ใช่ไปในห้อง CEO โอเคค่ะก็ยินดีต้อนรับผู้นำทุกท่านนะคะพี่เต้เห็นด้วยกับโค้ช วิเชียรกับโค้ช โดมเนาะอาจารย์โดมนะคะในเรื่องของการ ปรับแผนในเรื่องของการให้ความรู้นะคะหรือการแบ่งปันในห้อง CEO ก็คือเพิ่มในเรื่องของการใช้ระบบขึ้นมานะคะในการ แบ่งปันกันในช่วงเช้านะคะการใช้ระบบของเรานะคะก็คือการเปิดพอร์ตกันให้รู้จักว่ารหัสของตัวเองเป็นยังไงเข้ายังไงและระบบของเราเนี่ยหรือว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างหลายๆคนหลายๆท่านยังไม่คล่องเลยนะคะหรือบางคนยังเข้าไม่เป็นเลยเราก็เลยจะใช้ช่วงเวลานี้เติมเข้าไปหลังจากนั้นเราก็เลยขอเวลาช่วงนี้กับเพื่อนๆนะคะโดยเฉพาะคนที่พูดแผนนะคะคนที่พูดแผนนะคะให้ เหลือเวลานะคะบีบเวลาแบ่งเวลาเพื่อที่จะมาใช้เรียนรู้ในระบบด้วยนะคะในส่วนของตัวนี้ก็เลย ปรับกันว่าช่วงหลังจากที่อย่างที่โค้ชวิเชียรลงมาให้ในห้องแล้วนะคะถือว่าโอเค นะคะทีนี้ปัญหาก็คือเวลาพูดแผนเนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างนาน จริงๆแล้ว40นาทีน่าจะเอาอยู่ในเรื่องแผนนะคะอยากจะให้พูดถึงอยากจะให้ในส่วนของคนพูดแผนในแต่ละวันนะคะอีกครั้งหนึ่งมา ลองบีบนะคะลองบีบ ข้อมูลนะคะหรือว่าปรับข้อมูลให้กระชับยิ่งขึ้นนะคะเพื่อเหลือเวลาในการเปิดระบบนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกท่านรู้ว่าของที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันว้าวขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนทุกท่านที่อยู่ในนี้เราควรจะรู้เนาะก็ตามนั้นเลยนะคะตามที่โค้ชวิเชียรลงเอาไว้เลยนะคะแผนทีนี้ปัญหาก็คือเราจะต้องคุยกันในส่วนของคนพูดแผนเพราะเวลาจะน้อยลงนะคะแล้วเท่าที่อยู่ในห้องเรียนกันมานานพอสมควรเนี่ยรู้เลยนะคะว่าแผนที่ช้าเพราะอะไรนะคะที่ช้าเพราะว่าเราซ้ำนะคะเราซ้ำในเรื่องของการกล่าวอารัมภบทในเรื่องของการเข้าสู่ แผนจริงๆแล้วแผนเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ บริษัทนี้ทำอะไรนะคะอยู่ที่ไหนนะคะใครเป็นคนตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทำยังไงถึงเราช่องทางรายได้เราจะรับยังไง เราจะรับรายได้ยังไงบ้างนะคะแล้วช่องทางรายได้มายังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะ ใช้ระบบเป็นยังไงเนาะ เราจะสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ยังไงนี่คือหัวใจของแผนจริงๆนะคะ เราจะใช้เวลาไม่เกิน40นาทีนะคะพอเราใช้เวลา40นาทีตรงนี้ในการพูดแผนเราก็จะเหลือเวลาอีกตรงนึงที่เข้าระบบหลายๆคนก็จะได้เรียนรู้ใหม่ตื่นเต้นก่อนหน้านี้พวกเราใช้การสอนระบบเนี่ย1ชั่วโมงนะคะช่วงบ่ายทีนี้คนในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะน้อยนะคะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยคนเยอะนะคะคนส่วนใหญ่อยู่ในช่วงเช้าเราก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ตามที่โค้ชวิเชียรเซตระบบมาให้เราเนี่ยโอเคแล้วนะคะแต่ในส่วนของ คนที่พูดแผนนะคะลงแผนให้ในแต่ละวันอาจจะต้องพิจารณาหรือว่าต้องปรับนะคะต้องปรับในการถ่ายทอดนิดนึงให้เหลือเวลาแค่40นาทีนะคะแล้วก็ เอาตัวนี้แทรกเข้าไปนะคะและทีนี้เมื่อเช้าคุยกับโค้ชวิเชียรไว้ว่าคนที่จะลงระบบอะค่ะคนที่จะลงระบบมีใครบ้างควรจะเป็นคนพูดแผนไหมพี่เต้มองว่ามันเหนื่อยเกินไปสำหรับคนพูดแผน40นาทีแล้วมาเปิดระบบด้วยอาจจะล้านะคะหรือว่าคนฟังอาจจะล้าก็ได้นะคะใช้วิธีการใช้ทฤษฎีเปลี่ยนเสียงนะคะในเรื่องของคนที่จะลงมาเปิดระบบให้เรานะคะอยากจะให้ผู้นำทุกท่านนะคะที่รับผิดชอบในแต่ละวันนะคะหาคนที่มาลงระบบ นะคะคนที่พูดระบบแล้วสามารถถ่ายทอดระบบได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ลงในแต่ละวันให้เนาะให้เป็นคนละคนหรือเปล่านะคะไม่ทราบว่าคนเห็นด้วยกับคน พี่ไหมว่าเราเป็นคนละคนกับคนพูดแผนนะคะโค้ชแล้วก็จัดเซตลงมาแต่ละวันนะคะเริ่มต้นอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะคะพอเราจับทิศทางได้พอเรารู้วิธีการแล้วมันจะง่ายขึ้นแล้วมันก็จะเป็น pattern ที่สวยงามสำหรับการเรียนรู้ในห้อง CEO นะคะโอเคตามนี้เนาะยังไงมีอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะเชิญค่ะโค้ช
ครับ ขอบคุณมากพี่เต้นะครับเดี๋ยวผมถือว่าเป็นผู้นำแล้วกันอาจารย์โดมเนาะเรื่องของการเปิดพอร์ตอาจารย์โดมอยากให้เปิดประมาณไหนครับทุกท่านจะได้รับทราบกันครับขอบคุณมากครับเชิญครับอาจารย์โดม
ครับผมนะฮะ เอาเป็น basic ก่อนนะครับ basic ก่อนเลยก็คือว่า ให้เขาเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีคนใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ให้เขาเนี่ยเอารหัสตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในระบบแล้วใส่ password แล้วมันเข้าหน้าฟังก์ชันของบริษัทได้อันนี้คือ basic เลยที่ต้องเป็น นะครับมันจะได้หมดเขาเรียกว่า เพราะผมเห็นน่ะบางหลายๆท่านเนี่ย ขนาดรหัสสมาชิกตัวเองเนี่ยยังต้องถาม upline เลยอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาเนี่ยสอนให้เขาเนี่ยใส่รหัสตัวเองกับ password ใส่ลงไปในแอป ITS ให้เป็นนี่คือเรื่องที่ง่ายที่สุดกับ2คือฟังก์ชัน3ขีดบนไปซ้าย ให้เขารู้ว่าเวลาโบนัสเข้าเนี่ยการเบิกโอนโบนัสเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของเขาถ้าเขามีความรู้สึกว่าถ้าโบนัส TP เข้าแล้วเขาสามารถเบิกเป็นเงินสดผ่านธนาคารได้เขาจะเอาความมั่นใจตรงนี้แหละไปสปอนเซอร์คนได้อีกทางหนึ่ง ให้รู้ว่าช่องทางการเบิก เบิก โบนัสเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเขาต้องทำได้เพราะมันง่าย แล้วก็เรื่องของการบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถืออันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น basic ของ Top Luxury เลย ให้เขารู้จักการให้บริการโดยการที่ว่าเนี่ยไปคุยกับใครก็ได้ที่จะช่วยมาเติมเงินกับเราหน่อยเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้ปกติเราทำธุรกิจนะครับที่มันยากไม่ใช่ยากการคุยแผนครับแต่ที่มันยากคือการเปิดประเด็นให้คนของเราหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยสนใจที่จะฟังแผนเรา เพราะฉะนั้นไอ้การที่เรามีประโยคเปิดประเด็นคือเฮ้ยเธอใช้เติมระบบเติมเงินโทรศัพท์ไหมถ้าเติมเงินนะมาเดี๋ยวมาเติมเงินกับเราเดี๋ยวเราเติมให้เรา บริษัทโทรศัพท์ของเราอะเรามีแอปเติมเงินได้อะไรเงี้ย มันเป็นประเด็นในการคุย พอมันมีประเด็นในการคุยมันก็มีโอกาสที่จะมันมีโอกาสผู้หมดจะถามต่อว่ามันเป็นยังไงทีนี้มันจะเข้าแผนได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกว่าวันนี้ ถ้าเรายังไม่สามารถที่คนใหม่ยังไม่สามารถพัฒนาคนสร้างองค์กรได้แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาเติมเงินของเขาสัก500ก็ได้ต่อเดือนเอาง่ายๆตั้งไว้500ต่อเดือนเอา500โอนเป็น EP โบนัส500แล้วทำไงก็ได้ให้500 EP ตรงเนี้ยในเดือนนี้มันต้องหมดไปกับการเติมเงินเพราะเขาได้เงินสดคืนกลับมาอยู่แล้วแต่ที่เขาได้กลับมาอีกอันก็คือแผนคะแนนแผน3แล้วมันมีประเด็นในการคุย มีประเด็นในการคุย ให้กับผู้มุ่งหวังได้นะครับเขาเรียกในการเชื่อมประเด็นเพราะฉะนั้นพอเขารู้จักการเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้เนี่ยเราพูดง่ายๆในฐานะเราเป็นผู้นำเนี่ยถ้าองค์กรของเรามีสัก1,200 3,000 คนเนี่ยแล้วส่ง2-3 พันคนในแต่ละเดือนเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้กับชาวบ้านได้เนี่ย คะแนนที่มันเข้ามาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น้อยนะ และเป็นการปลูกฝังให้คนใหม่เนี่ยรู้จักเขาเรียกรู้จักการใช้แอปใช้ประโยชน์ของแอปเพราะทุกคนมันมีความปลูกฝังแบบเดียวกันนะฮะหนึ่งมันเปิดเขาเปิดรหัสได้สองเขารู้ว่าเงินเข้าแล้วโอนเงินเข้าบัญชียังไงสามเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้ใครได้ยังไงบ้างแล้วก็สี่ครับเช็คผลประโยชน์ตัวเองครับสถานะโดยรวมปัจจุบันฉะนั้นวัฒนธรรมของทีมก็คือทุกคนจะต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองก็คือ213บาทต่อเดือนกับ5 RV ต่อเดือนถ้าเขารู้จักการเปิดแบบนี้นะครับปัญหาจะน้อยเลย ปัญหาจะน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าการเปิดฟังก์ชันแบบ basic ก่อนแล้วทีนี้ไอ้เรื่อง Shop and Pay ที่จะเอาสินค้าเข้ายังไงเราคงต้องทำวิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวอีกทีนึงเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษากับโค้ชทุกท่านและเราอาจจะมา วางกลยุทธ์ร่วมกันว่าระบบ Shop and Pay เนี่ยเราจะทำยังไงเราจะให้เขาเนี่ยสามารถเอาไลน์เข้าได้ยังไงตรงนี้มันต้องเป็นคอร์สพิเศษนะครับคอร์สพิเศษอาจจะต้องเป็นคอร์สที่สำนักงานที่ Millionaire Club อาจจะต้องจัดนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะผมมองได้เลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคนถือครองแอปพลิเคชัน ITS เนี่ย จะกลายเป็นคนที่ถือสินทรัพย์มากที่สุดตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับผมกล้าท้าได้เลยว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับประโยคมันจะเปลี่ยนไปประโยคที่บอกว่าเธอใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่มันจะเปลี่ยนไปเป็นเธอโหลดแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Office ของเราแล้วหรือยังมันจะกลายเป็นประโยคนี้ทันทีครับตรงนี้ผมจึงฝากไว้เรื่องของการเปิดพอร์ตว่าเอาเรื่องของการที่เขาเข้าระบบให้เป็น จำรหัสสมาชิกตัวเองให้ได้นะครับรู้วิธีการโอนเบิกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตัวเองรู้วิธีการเติมเงินให้ลูกค้าแล้วก็รู้จักรักษาสถานะของตัวเองเรื่องผลประโยชน์ในการรับแผน2กับแผน3ครับประมาณนี้ครับคุณวิเชียรครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โดมครับ สรุปนะครับมาเรียมจดเลยนะครับ <coughs> 1ครับ เรื่องของการเปิดพอร์ตนะครับการเปิดพอร์ตซึ่ง จะให้ทีมแต่ละทีมรับผิดชอบเอาใครขึ้นมาก็ได้นะครับ หนึ่งครับที่จะทำก็คือ เปิดใส่รหัสตัวเองให้เป็น อันที่สองนะครับเรียนรู้ฟังก์ชัน3ขีด นะครับคนที่จะพูดนะครับอันที่3 2นะครับ2บวก1แล้วกันเนาะเบิกโอนถอนจ่ายให้ได้ก่อนนะครับ เบิกโอนถอนจ่ายให้รู้ว่าเงินมาจากไหน โอนไปให้ใคร แล้วก็3นะครับ บริการเติมเงินมือถือนะครับ ปลูกฝังให้เป็นวัฒนธรรมเลยครับ ว่าเดือนนี้เป้าหมายเติมเงินมือถือสัก500 400เราก็ได้รักษาสิทธิ์แล้วนะครับโดยการรักษาสิทธิ์โดย นะครับปัจจุบันเนี่ยเรารักษาสิทธิ์กันโดยแบบว่า ทำบุญเนาะแต่ลอง เอาฟังก์ชันของการเติมเงินมา ให้กับทุกท่านออก ไปทำการตลาด สัก500 บาทต่อเดือนละกัน มูลค่าเยอะมากเลยครับที่อาจารย์โดมพูดนะครับเป็นการเชื่อมต่อนะครับเขาเรียกว่าเสริมหรือเชื่อมประเด็นพูดคุยในการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่า น่าจะเปิดตลาดได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมอันนี้โอ้โหนี่สุดยอดผมชอบมากเลยครับคำพูดนี้ครับ วัฒนธรรมขอให้ทุกท่านทำเป็นวัฒนธรรมไปเลยแล้วก็ข้อที่4นะครับ เช็คผลประโยชน์ตัวเอง รักษาสถานะนะครับมาเรียมนะครับจด4หัวข้อหลักๆนะครับ4หัวข้อหลักๆครับ1เปิดใส่รหัสตัวเองให้ได้2ฟังก์ชัน3ขีดเบิกโอนถอนจ่าย3บริการเติมเงิน4เช็คผลประโยชน์ตัวเองว่าหมดอายุเมื่อไหร่เท่านี้30นาทีผมมองว่าเบสิกครับใช้ได้ ขอบคุณมากครับอาจารย์ชินมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับ ก็เห็นด้วยกับอาจารย์โดมแล้วก็เห็นด้วยกับโค้ชวิเชียรนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ ห้อง CEO นะครับ เราก็จะได้ มีคุณภาพมากขึ้นนะฮะแน่นอนครับ ในแต่ละวันที่เรสทั้งหลายนะครับ ได้มาแบ่งปันนะฮะก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือนะมันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ที่ เข้ามาฟัง เพราะว่าจะมีคนใหม่ด้วยนะครับ แล้วหรือว่าคนเก่านะครับที่จะได้เข้าใจมากขึ้นครับเห็นด้วยอย่างยิ่งสำหรับการพูดแผนครับ ใช้เวลาให้สั้นลงจริงๆแล้วเนี่ยการพูดแผนเราก็อย่างที่อาจารย์โดมได้สอนเราในห้อง127นั่นแหละนะครับก็ง่ายๆครับให้รู้ว่าบริษัทชื่ออะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเท่านั้นนะฮะคือที่มันช้าตอนนี้อันนี้ต้องยอมรับอย่างที่ทุกท่านทราบครับเราอารัมภบทไงในการที่ว่ากว่าจะเข้าแผนได้นะครับข้อ1ข้อ2ข้อ3นะมันก็กิน เวลาไปครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้เห็นด้วยครับกับการปรับและเรื่องของการเปิดแอปครับ จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับมันคือธุรกิจของเรานะครับเราต้องบอกให้ทุกคนมันคือธุรกิจของเราอะแล้วถ้าเราไม่สามารถที่จะดูหรือว่าบริหารธุรกิจของเราเองได้นะเนี่ยแล้วเราจะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างไรนะครับทุกคนจำเป็นต้องรู้ต้องทราบครับในเรื่องของการเปิดแอปนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้อันนี้ผมพูดโดยรวมเลยนะครับในสายงานผมก็มีนะครับ รักษาสิทธิ์นะครับยังจะต้องมาให้ upline รักษาสิทธิ์ให้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่น่ารักนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ก็รักษาสิทธิ์เพื่ออะไรเพื่อรับผลประโยชน์นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลผลประโยชน์ของเราให้ได้ให้เป็นนะครับอันนี้ก็ เต็มที่ครับสำหรับผมเองนะครับก็ ต้องขอคารวะนะครับน้ำใจแล้วก็ ของทุกๆท่านครับที่เป็นผู้นำที่เสียสละในบริษัทช็อปอัพทูริสของเราครับนะเราก็ได้เติบโตไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันนะครับแล้วช็อปอัพทูริสของเราเนี่ยอยู่ไปอีกเป็นร้อยๆปีเลยนะครับก็ ตรงนี้เห็นด้วยครับขอบคุณครับคุณวิเชียร
ขอบคุณครับอาจารย์ชินนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอเสียง คุณเอ๋อำไพครับ <laughs> เพิ่มเติมไหมนิดนึงครับ หมอเอสะดวกไหม เชิญครับ
สวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกท่านในห้องนี้นะคะขอขอบคุณมากนะคะที่ได้โอกาสนะคะได้มาเป็นผู้เป็นส่วนหนึ่งของห้องที่สร้างผู้ประสบความสำเร็จนะคะก็ตัวเองก็เป็นน้องใหม่นะคะก็โค้ชเชียนก็ได้ มอบหมายให้ดูแลก็รู้สึกก็เป็นเกียรตินะคะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็เห็นด้วยกับทุกท่านนะคะที่กล่าวมาเพราะว่าคนที่มาใหม่จะได้มองเห็นภาพของการทำงานและก็การใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันและก็สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะจากการที่เขามาใช้แอปพลิเคชันในการดำเนินชีวิตค่ะก็ขอขอบคุณค่ะในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณห้องนี้นะคะที่ได้ให้โอกาสเราได้ก็เรียกว่ามีตัวตนขึ้นมาด้วยในส่วนนี้นะคะขอขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขออีกเสียงเดียวครับเราจะปิดประชุมนะครับโค้ชตะหรือโค้ชสุเจินครับ เชิญครับ
ครับผมโอเคนะฮะขออนุญาตผมก่อนละกันนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนครับได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับข้อมูลมากขึ้นเนาะจากการที่อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เราก็มีการสอนช่วงบ่ายนะอย่างพี่วิเชียรทำก็บางทีหลายๆคนก็ติดงานพื้นฐานหรือติดสปอนเซอร์ช่วงบ่ายเราก็จะเป็นช่วงการทำงานกันละเพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายมาอยู่ช่วงเช้าได้ครับมันก็จะเป็นการดีมากๆเลยแล้วก็ ช่วงครึ่งชั่วโมงเนาะผมว่าก็เป็นอะไรที่กระชับนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือนะอันนี้คือถ้ามีเวลาเหลือนะผมว่าถ้าเสริมในเรื่องของการโชว์รายได้เนาะโชว์รายได้ว่าเอ้ยมันทำแล้วมันมีรายได้จริงแล้วก็ เข้าไปดูในเรื่องของมูลค่าของพอร์ตด้วยเนี่ยว่าไอเนี่ยสินทรัพย์ที่เรากำลังบอกว่าเนี่ยไอแอปของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยแล้วเราโชว์พอร์ตของเราให้ดูนะพอร์ตหลักให้ดูว่าเฮ้ยมันจากมูลค่าที่เราซื้อมาเนี่ยแล้วมันทำไปแล้วมันมีมูลค่าที่สามารถเอาไปขายในวันอนาคตข้างหน้าได้เนี่ยผมว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้หลายๆคนยิ่งมองเห็นภาพแล้วก็ตอกย้ำในเรื่องของ คุณค่าใน สินทรัพย์ดิจิทัลของเราได้ด้วยครับก็ขอบคุณมากครับคุณพี่วิเชียรครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโค้ชตะนะครับเป็นตัวแทนของโค้ชสุเจนนะครับเดี๋ยวผมขออีกหนึ่งท่านนะครับ ถ้าถามทุกคนคงจะไม่จบเนาะวันนี้ พี่ไพบูลย์ครับพี่ไพบูลย์เนาะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ไพบูลย์มองเห็นการปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นไงบ้างครับ ถือว่าท่านเป็นอาวุโสคนหนึ่งครับเชิญครับ
ก็ ขอบคุณครับคุณวิเชียรก็สวัสดี ผู้นำทุกท่านนะครับ ก็เห็นว่าดีครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาการที่ดีครับ เพราะว่าการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็การได้มีหลักสูตรสอนเนี่ย ผมว่าเป็นความมั่นคงของบริษัท และเป็นความมั่นคงของทุกคนด้วย เพราะว่าทุกคนก็เป็นต้นสังกัด เพราะว่าอนาคตเนี่ยจะมีคนเยอะมากเลยครับ ที่เข้ามา เพราะฉะนั้น การมีการสอนเนี่ยสำคัญ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีหลักสูตรการสอนเนี่ย แล้วการสอนนี่ก็คือการจะให้เขาได้เข้าใจในธุรกิจที่เขากำลังทำผมเชื่อมั่นว่าทุกคนตั้งใจเรียนแน่นอน ถ้าเราสอนแล้วเราก็พยายามถ่ายทอด นะครับ แล้วก็ให้เราให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะที่ทุกคนเป็นนักธุรกิจร่วมกัน แล้วก็ เราไม่ได้มาเข้าโรงเรียน แต่เรามาเรียนเพื่อที่จะมา ให้ตัวเราเองเนี่ยได้รับการพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือพวกเรากันเองเนี่ยที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนให้ธุรกิจที่เป็นโครงข่ายของกันและกันเนี่ยเจริญรุ่งเรืองครับ ผมเห็นด้วยกับการสอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ไพบูลย์นะครับถือว่าเป็นอาวุโสแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ในสังคมของเรานะครับ โอเคนะครับเวลาล่วงเลยมา32นาทีแล้วครับผมจะสรุปนะครับเดี๋ยวนะครับมาเรียมได้จดไหมถ้ามาเรียมจดจะให้มาเรียมมีส่วนร่วมในการสรุป นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ครั้งหนึ่งมาเรียมสะดวกไหมครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณโค้ชวิเชียรนะคะ ก็ <laughs> ที่ให้สรุปนะคะ ก็คือว่าแต่ละคนแต่ละทีมนะคะ ก็ในส่วนที่รับผิดชอบนะคะแล้วก็ขอสรุปที่โค้ชวิเชียรพูดนะคะทุกวัน 7 วันนะคะ ก็มีวันจันทร์ค่ะ ทีมของอาจารย์ชินค่ะ พี่ติทัชชานะคะ โค้ชพี่โป้ง โค้ชพี่เปิ้ลนะคะ ที่เป็น Emerald ของเรานะคะ ส่วนวันอังคารนี่จะเป็นทีมของทีมเดิมนะคะ โค้ชก้อน โค้ชวิเชียร รวมไปถึงทีมงานของมาเรียมเองด้วยนะคะ แล้วก็วันพุธจะเป็นในส่วนของทีมโค้ชซูเจิน โค้ชตะ โค้ชจีนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยที่มีส่วนร่วมภายใต้องค์กรของโค้ชซูเจินนั่นเองนะคะ แล้วก็วันพฤหัสค่ะ จะเป็นทีมของEmerald หมออัมภัยนะคะ โค้ชออนพัฒสอน และก็อาจารย์โดมด้วยนะคะ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์จะเป็นทีมของทางสระบุรีท่านรองชนันทร แล้วก็คุณนายสิริวัลนะคะ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์จะเป็นทีมของโค้ชวิบาลน้องแก้ว พี่หนู แล้วก็พี่รุ่งนั่นเองนะคะ ส่วนวันอาทิตย์ค่ะ วันสุดท้ายของสัปดาห์ วันแรกเนาะ ไม่ใช่วันสุดท้าย วันแรกของสัปดาห์นะคะ จะเป็น ในทีมของ Blue Diamond ซ้อน Blue Diamond เลยนะคะ เป็นของโค้ชพี่แหม่ม แล้วก็โค้ชรอง โค้ชปู่พงอินนะคะ จะเป็นในโซนของทางจังหวัดเชียงราย แล้วก็ทีมงานของท่านทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ สรุปได้ว่าการบรรยายแผนของเราค่ะ ตรงนี้ค่ะ อยากให้บรรยายแผนให้สรุปกระชับลงมา เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนาะเราใช้เวลาเกินกันไปเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะผู้นำเห็นตรงกันแล้วเนาะเดี๋ยวอาจจะมีการลดในเรื่องของการบรรยายแผน ทีมผู้นำของแต่ละคนน่าจะไปเทรนนิ่งกันนะคะว่าจะบรรยายแค่ไหนลักษณะยังไง แล้วก็เพื่อให้กระชับเวลาเข้ามา เพื่อเพิ่มในขั้นตอนของการเปิดพอร์ตเนาะเพราะว่าหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ Top Up Tourist ถ้าวันนี้ทีมงานของเราเปิดพอร์ตไม่ได้ แสดงว่ามันไม่เติบโตอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกวันค่ะ เราอยากให้ทีมงานของเราเปิดพอร์ตขึ้นมาดูรายได้ค่ะ ว่าอย่างน้อยค่ะ วันนี้รายได้เราได้เท่าไหร่แล้ว และเราจะทำอีกเท่าไหร่เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายของเราเข้าไปทุกที นี่คือที่มาของการทำ Top Up Tourist ให้ประสบความสำเร็จดังนั้นสำคัญมากๆเลย ก็เรียนเชิญผู้นำทุกๆคนค่ะ ไปฝึกทีมงาน แล้วก็จัดทีมนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในการบรรยายเรื่องการเปิดพอร์ตนะคะ เริ่มตั้งแต่การเรียนรู้ในฟังก์ชันเลยค่ะ อย่างน้อยค่ะ บอกเขาเรียกว่าสมาชิกนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่า สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเขาต้องรู้รหัสตัวเอง และต้องรู้รหัสผ่านของตัวเองค่ะสำคัญมากๆเลย มาเรียนเองนะคะ ในทีมงานบอกเลยว่าบางคนเนาะยังเปิดรหัสตัวเองไม่ได้จำรหัสตัวเองไม่ได้นะคะ โชคดีที่แบบมี upline save ไว้ให้นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วจะสูญเสียจนเสียศูนย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีผลกับอนาคตที่เราจะเจริญเติบโตยกทีมเลยนะคะ นั่นเองการเปิดรหัสสำคัญมากๆเลย ข้อที่1ค่ะ สิ่งที่เรามาเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ฟังก์ชันต่างๆ อาจจะให้ จดออกมาเลยค่ะว่ามีรายการอะไรบ้างเราทำอะไรได้บ้างแอปเราทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็สอนวิธีการเปิดควบคู่กันไปอาจจะเป็นการแชร์หน้าจอหรือว่า พูดคุยเพื่อทำความเข้าใจแบบง่ายอันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละผู้นำเลยนะคะสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในการเบิกโอนถอนจ่ายนะคะตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าความเคลื่อนไหวค่ะมันเหมือน statement ธนาคารเราเลยนะคะบางทีเงินเราหายไปไหนอันนี้ค่ะสำคัญนะคะมันมีผลพวงกับกฎจรรยาบรรณของบริษัทเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเบิกโอนถอนจ่ายบางคนไม่เข้าใจค่ะมีโบนัสไหนอะไม่เห็นเงินเด้งเข้าบัญชีมีนะคะรวมถึงมาเรียนเองด้วยแรกๆไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะโบนัสเราเข้ามาเราก็ให้เลขที่บัญชีไปแล้วทำไมเรายังกดเงินไม่ได้อันนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะการเปิดพอร์ตนะคะและข้อ3ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์โดมมากๆเลยที่ เขาเรียกว่า ให้เทคนิควิธีการเนาะเติมเงินเดือนละ500บาท เพราะอะไรคะ500บาทเนี่ยเราได้รักษาสิทธิ์ 5 RV ในรายได้ข้อ3แล้วมันเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆสำหรับข้อ3นะคะถ้าเราดูกันดีๆแล้วโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยทำให้การที่เรามารีวิวสินค้านะคะ มันมีผลเกิดขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วรายได้ของเรามี3ข้อดังนั้นใช้ให้มันครบทุกข้อและรวมไปถึงการเติมเงินเพราะว่าตัวนี้ค่ะมันเป็นตัวชูโรงอีกข้อหนึ่งของ Top Up Unit เลยไม่ว่าใครจะสมัครเข้ามาในไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หรือ XL 1,313 บาทคุณก็มีตู้เติมเงินเคลื่อนที่อยู่ในมือถือของคุณอันนี้ทำให้คนใหม่ที่เข้ามาเขาอาจจะเปิดใจกับตรงนี้ได้และที่สำคัญค่ะคนเก่าเขาจะได้รู้ว่าโอ้โห รายได้ข้อ3ฉันเกิดแล้วนะคะเพราะว่ามันก้าวชั้นลึกเลยทีเดียวนะคะโอ้โหขอบคุณอาจารย์โดมมากๆเลยสำหรับข้อ3นะคะและข้อ4ค่ะสำคัญอีกข้อหนึ่งค่ะถ้าคุณไม่รักษาสิทธิ์หรือไม่เช็คสถานะของตัวเองค่ะรายได้ข้อ2คุณจะหายไปทันทีค่ะแล้วคะแนนมหาศาลของคุณก็จะหายไปด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนค่ะจำเป็นต้องรู้มากๆเลยว่าตอนเนี้ยคุณน่ะสมัครเข้ามาวันไหนแล้วรอบการรักษาสิทธิ์ของคุณน่ะหมดอายุเมื่อไหร่แล้วบอกกับเขาด้วยค่ะว่ารักษาสิทธิ์ฝั่งอ่อนตรงไหนให้คะแนนมันขึ้นได้โบนัสเข้ามาด้วยทำยังไงแบบนี้นะคะมาเรียเชื่อว่าผู้นำของเราหลายๆคนนะคะมีความรู้ความสามารถและมีเทคนิควิธีการเยอะแยะมากมายที่จะมาแบ่งปันแล้วก็ บอกเล่าบอกกล่าวสู่เพื่อนๆรุ่นหลังของเรานะคะโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะการประชุมในห้อง เซตผู้นำนะคะมาเรียมเชื่อว่าทั้งหมดตอนนี้ 20 ท่านค่ะเป็นผู้นำทั้งหมดเลยก็เอาเรื่องราวแบบนี้ค่ะไปส่งต่อให้กับทีมงานของเราแล้วก็ไปประชุมในทีมส่วนตัวของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาเรียมก็จดรายละเอียดแล้วก็ส่งต่อแบบ โดยรวมให้กับทุกคนนะคะอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวปรึกษากับทีมผู้นำอีกทีหรือว่าโทรติดต่อกับโค้ชวิเชียรโดยตรงอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับโอเคนะครับเวลาสมควรเนาะแล้วก็สรุปแล้วก็จดไว้ในห้องก็ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์โดมอาจารย์เบญจพรนะครับอาจารย์ชินน้องอ้อแล้วก็โค้ชจีน้องแอนนะครับโค้ชโชคดีอินทา โค้ชตาออมสินนะครับกัลยารัตน์นะครับโค้ชสุนี อัมภัยมาเรียมคุณเต้พินาลีนะครับคุณน้าออนแล้วก็คุณดาวอาจารย์ พี่ไพบูลย์นะครับแล้วก็พี่ศิพัชชาแล้วก็อาจารย์ตุลอยากให้อาจารย์พี่ศิพัชชานะครับอมรอของเรานะครับปิดห้องครับ สะดวกไหมเอ่ยทำงานไหมครับ พี่ศิพัชชา สรุปและปิดห้อง ถ้าไม่สะดวกครับให้อาจารย์ชินเลยครับผู้อาวุโสครับปิดห้องเลยครับเชิญครับ
ครับ ก็คุณศิภชาคงยังติดงานอยู่ ตอนนี้อยู่กันคนละที่ครับ ผมอยู่ระนอง คุณศิภชาอยู่เพชรบุรี ไม่ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มา รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันใน Top Up Tourist แล้วก็พยายามที่ว่าจะพัฒนานะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้คนที่ได้เข้ามาแล้วเนี่ยได้เรียนรู้หรือว่าได้เข้าใจนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ ได้เป็นผู้ที่ถือครองสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากมายนะครับ ก็คือว่าสามารถเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในห้อง CEO Conference ของเรานะครับ ต้องขอบคุณผู้ก่อตั้งเลย นะครับ ทั้ง 4 ท่านนะครับ แล้วมาถึงวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นห้องมหาชนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นห้องของพวกเราทุกคนเราก็จะต้องร่วมมือร่วมใจในการที่จะทำให้ห้องนี้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากมาย เพื่อที่จะสร้างนะครับผู้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับแนวคิดหรือว่าการระดมความคิดต่างๆนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ อาจารย์โดมนะครับ ท่านได้เสนอแนวคิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกท่านก็เห็นด้วยนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า Top Up Tourist ของเรานะครับ จะเจริญเติบโตก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ และเราคือส่วนหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขออนุญาตปิดห้องประชุมในวันนี้เลยนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไปเรียนต่อกันในห้อง 127 หรือในห้องต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเปิดไมค์ทักทายขอบคุณกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ